อะไรวะเอ้า
เนี่ยท้าย
เจออะไรไม่รู้มองหาอยู่
พี่หาเอาคันนี้ขึ้นนี่ เอาคันขึ้นแค่เอาคันนี้ขึ้นนี่
ใครรู้เล็กๆเอานี่ขึ้นหน่อย
ฮะ
เอาคันนี้ขึ้นนี่
นี่ขึ้นหน่อยเนี่ย
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ขึ้นเลย มันจะไปพันกัน เอาทุกคนวะเอาแบบไหนล่ะ
นี่ไม่ผ่อนเลยนะมันดึง
โน่ลากไปผ่อนเลย
ไม่ผ่อนเลยตัวใหญ่เลยว่ะนักอยู่นักอยู่
ไหนหลักที่อะไรเนี่ย
โอ้มันยัง
นักอยู่ตัวนี้เพราะว่า
มันก็ยังแรงอยู่เนาะปลามันยังแรงเนาะ
มันดึงไม่หยุดเลยอะ
ปลามันยังแรงอยู่เนาะ
ดึงไม่มีผ่อนนะปี
มันเหม็นโดดน้ำชนิดเลย
มันเหนื่อยหน่อยดิ แม่ดึงไม่หยุดเนาะ
มันดึงไม่ยุดเนาะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย อุ้ยอีซก
เฮ้ยอะไรวะ
ยามึงต้องจุ่ม
ทำไมแดงใช่ปะเฮ้ย
อีซกอีซก
จุ่มให้จุ่มสวิงไว้แล้วพี่จะลอยขึ้น
จุ่มสวิงไปในน้ำดิ รอจังหวะที่มันมาก็ช้อนเลยนั่นแหละนะ เออ ไม่ เออน่ะปึ๊บเรียบร้อย
โอ้ระวัง
โอ้ใหญ่เว้ยตัวนี้
ใหญ่ไปตัวนี้ อ้วน
ใหญ่เว้ย